สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ เห็นลุคใหม่ตาหวังยังครับ <laughs> มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะดูว่าเรามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ก่อนอื่น จะพาไปดูสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับ ตามเรามาเลย สมุนไพรที่ว่าครับ คือต้นที่เห็นข้างหน้านี้นะครับ สวยงามทีเดียวครับท่านผู้ชม ช่อดอกสีเหลือง ช่อยาวนะครับตามภาษาทางวิชาการก็จะบอกว่าเป็นช่อแบบกระจะนะครับ เป็นราซีมนะ <laughs> ภาษาอังกฤษนะครับ ขออนุญาต พืชนี้เป็นพืชตระกูลถั่วครับ คำว่าตระกูลถั่วก็คือพวก เดียวกับพวกถั่วต่างๆนี่แหละครับ พอพูดถึงถั่วต่างๆนี่ก็สรรพคุณของเขา ถ้าปลูกในธรรมชาติแล้วเนี่ยรากของเขาจะมีปมที่จะมี จุลินทรีย์ชนิดหนึ่งครับ เป็นพวกไรโซเบียมเนาะ พวกนี้จะตรึงไนโตรเจน มาไว้ที่ รากก็คือในพื้นดินนั่นแหละ พืชที่นำไนโตรเจนไปใช้ได้ก็จะ มีการเจริญงอกงามใบที่สวยงามนั่นเองนะครับ สรรพคุณของเขานะครับพืชตัวนี้อ๋อยังไม่ได้บอกชื่อเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชม <laughs> ขออภัยครับอันนี้คือต้น รางจืดนะครับหรือว่ารางจืดต้นนั่นเองครับหรือบางคนก็จะเรียกว่ารางจืดดอกเหลือง อันนี้เนี่ยผมนำมาปลูกเพราะว่า เอามาปรับปรุงดินนะครับ หลักๆเลย เอามาปลูกในดินที่สภาพที่ดินไม่ดีเลยเนี่ย ดินเปรี้ยวก็ได้ดินที่แห้งๆเนี่ย มาปลูกพวกนี้จะขึ้นมาแล้วก็พอถึงฤดูเขาจะให้ดอกแบบนี้ครับ เป็นไม้ประดับได้ครับผม สรรพคุณของเขานะครับ ตามที่ได้เรียนรู้มานะครับ รากของเขาเนี่ยจะแก้ร้อนในนะครับหลักๆเลยเพราะฉะนั้นเหมาะสำหรับคนไทยเลยครับคนไทยเราจะมีภาวะร้อนในสูงมาก กรดไหลย้อนก็จะเกิดมาจากเรื่องตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นสมุนไพรตัวนี้ใช้รากเข้าไปชงได้นะครับ ส่วนใบนะครับใช้ในการตำพอก พิษแมลงสัตว์กัดต่อยพวกนี้ได้ครับหรือว่าพวกตัวบุ้งตัวหนอนตาม อย่างเช่นคนที่ทำสวนนี่ควรจะมีพวกนี้ไว้ครับ ที่เราปลูกไว้เนี่ยมีอยู่ด้วยกันหลายต้นนะครับตรงตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ดินไม่ดีเราก็เลยมาเช็คปลูก ไป ปรากฏว่าได้ผลดีแล้วเป้าหมายหนึ่งก็คือจะต้องเก็บเมล็ดเนี่ย ไว้เผื่อแผ่แต่ต่อผู้อื่นที่ต้องการเมล็ดนะครับเราจะเก็บไว้ให้ถ้าผู้ใดท่านสนใจก็ แสดงความคิดเห็นมาได้นะครับ ผู้ชมอาจจะบอกว่าต้นนี้มันจะสูงขนาดไหน สูงทีเดียวครับผมเนี่ยต้องใช้อะไรครับ ต่อตัวเลยครับเนี่ย ต่อตัวขึ้นบนแคร่ครับ <laughs> ไม่งั้นผมจะไม่สามารถสูงได้ขนาดนี้ นะครับ อย่างที่มองเห็นทั่วไปต่อไปนี่ก็จะมีสมุนไพรไปเรื่อยๆครับเราจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกัน นะครับโปรดติดตามเรานะครับ เดี๋ยวงานนี้ยังไม่เสร็จครับยังมีภาระหนึ่งที่ต้องไปทำเดี๋ยวเราตามไปดูกันครับว่าจะต้องทำอะไรครับ อ้าว เจอคุณ เหน่งแล้วแม่ทำอะไรอ่ะ
เตรียมสมุนไพรเขาสั่งไปอบผิว
ฮะ
สมุนไพรสดเนี่ย
สมุนไพรสด อบผิวพรรณ
อบผิวพรรณขับเหงื่อ
อ๋ อมีกี่ชุดละแม่
วันนี้น่าจะ10 ชุด
10 ชุด ส่งไปไหนล่ะแม่
ส่งไปกรุงเทพนะ
อ๋อ
ทำสปาดูดิ
มีสมุนไพรเป็นชุดนะครับท่านผู้ชม
จ้ะ เนี่ยนะ
ผู้ใด ต้องการนะครับ
อบ
ก็เราจัดอยู่
บำรุงผิวพรรณได้
บำรุงผิวพรรณอยู่เนาะ
ลดน้ำหนัก ก็เหงื่อออกไง
เหงื่อออกนะ บำรุงผิวพรรณ เอาไปใช้ยังไงอ่ะ
ไปต้ม
เอาไปต้มอบผิว
อบผิว
ครับผม เรามีหลายชนิดนะครับหมายถึงว่าผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับดูแลสุขภาพ ความงามเนี่ยเรามีหลายอย่างอยู่ นะครับ
ของเราไม่ซับซ้อนธรรมชาติสุด
<laughs> ส่งวันนี้เลยใช่ไหม
ๆส่งวันนี้
อ้าวว่าแล้วเดี๋ยวจะ
แล้วเดี๋ยวสักพักก็ออกไป
ครับผม
จ้ะ
ใครสนใจก็ ตอบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ <laughs> สอบถามมาได้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับสำหรับการติดตามชมเราจะมีสมุนไพร หลายๆอย่างนำเสนอต่อไปนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ